ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอ่าวไทยหรือฝั่งอันดามันเนี่ยเตรียมเจอฝนนะกลัวว่าฝนเนี่ยจะถล่มลงมาซ้ำภูเก็ตในจุดนี้ทั้งที่เพิ่งจะระบายน้ำออกได้
พักกันก่อนสักครู่เดียวคุณผู้ชมคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเออเราลองคิดนะถ้าเป็นเราเจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไงดีสาวคนนึงค่ะเขาเอารถเข้าไปล้างที่คาแคร์แต่ปรากฏว่ารถมันมีรอยบุบไปเรียกค่าเสียหายกับทางคาแคร์คาแคร์บอกจ่ายเท่านี้ไม่ได้มันแพงเกินไปเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะ
นี่คือ Metaverse เอ้าฮัลโหล เอ็ม จี สวยนะ จอใหญ่เวอร์ ตรงนี้ใส่ของได้ด้วย แอร์หลังก็มี Wireless Charge ก็มา New เอ็ม จี วี เอส เอช อี วี เป็นตัวตนขั้นสุด หลุดจากทุกมิติเดิม
สามสิบสี่ เอช ดี Application ที่ทำให้คุณไม่พลาด
เกาะติดทุกสถานการณ์ข่าว
ไม่พลาดทุกรายการสด
ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา
ดูอมรินทร์ทีวีได้สนุกกว่าถ้ามี สามสิบสี่ เอช ดี Application
สามสิบสี่ เอช ดี Application
ธรรมชาติกับคนและพลังของเวลากำเนิดเป็นยาความลับของความมานะกำลังจะถูกเปิดเผยขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะตามหาสุดยอดสมบัติแห่งทะเลตะวันตก
เลย
เขาจะจับได้หรือไม่หรือว่าจับไม่ได้กันนะการต่อสู้เพื่อค้นหาสุดยอดสมุนไพรหายาก ครั้งนี้ทุกคนจะได้ชมสมุนไพรหายากที่ไม่เคยเห็นมาก่อน การเดินเขาไปเรื่อยๆสมบัติล้ำค่าที่เราตามหาอยู่จะเป็นอะไรกันนะ
เพื่อให้ได้เจ้านี่มาต้องข้ามเขามาถึงนี่เลย
ถ้ามีสมุนไพรดีๆก็ไม่อยากไปที่ไหนแล้วล่ะ
ความลับแห่งเอเชียทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที
ทำไปเรื่อยๆอีกห้าวันก็ได้ร้อยล้านแล้ว
อมรินทร์ทีวี
เอ ป๊อป Today ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บ
อ่ะคุณผู้ชมคะมาที่ทางด้านที่เรียกได้ว่ารักและสนิทสนมกันมากนะคะ
ที่ผมมีการ cover เป็นพี่บินเบาๆนะฮะพลังใบ เริ่มต้นกับข่าวนี้ตอนนี้ปังมากๆไม่ว่าจะเป็นความเซ็กซี่และตอนนี้โสดอีกต่างหาก
เอ ป๊อป Today ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีข่าวบันเทิง เอ ป๊อป ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี
ลูกไปทำงานได้ไหม
ได้เลยแม่ให้อามันเท่าไหร่
สามร้อย
ลงอ่างไง ไอ้แจ็คมันบอกกูไม่แล้วตั้งแก๊งบอกมึงอะไม่ชวนกู
ซุปตาพาตะลุยทุกวันพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
อมรินทร์ทีวี
มาร่วมกันให้อุบัติเหตุจากการดื่มแล้วขับเป็นศูนย์ จากไฮเนเก้น ศูนย์จุดศูนย์
สนับสนุนโดยสลีเพนที่นอนและเครื่องนอนต้านไวรัสแบรนด์แรกของไทยอามาโดโกคอลลาเจนชงแล้วใสไม่มีสีไม่มีน้ำตาลไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์
สาวคนนึงค่ะขับรถเอาไปล้างที่คาแคร์จังหวะเป็นรับรถเอ๊ะทำไมรถมันมีรอยบุบก็เลยถามหาความรับผิดชอบกับทางร้านที่ล้างรถนะคะแต่สุดท้ายเคลียร์กันไม่ลงตัวเพราะตกลงเรื่องค่าเสียหายกันไม่ได้ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่รับผิดชอบเราก็รับผิดชอบ ให้ซ่อมคืนสภาพ
ไม่ยอมรับผิดหรอกว่าจะซ่อมให้